หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าครับ
หนึ่งสองสาม
ครับก็สำหรับอ่าล่าสุดที่ไปดูทอล์กโชว์กันกับพี่เชียร์ก็แบบอ่าก็ตอนตอนแรกคือผมผมเป็นคนที่แบบชอบดูทอล์กโชว์อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เชียร์ก็เลยแบบเออมีทอล์กโชว์ดีๆมาแนะนำอะไรเงี้ยเป็นเป็นพระท่านอาจารย์อะไรเงี้ยครับผม
เห็นเขาบอกว่าเรากับเชียร์แบบกระหนุงกระหนิงกันตลอดเวลา
ก็คือหลังจากจบละครวิมานมะพร้าวเราก็คือเราก็คุยกันเราก็ติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ยฮะก็ยังคิดถึงทีมงานอ่าถ่ายทำอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ยังคุยกันนะก็ยังมีอะไรก็ยังปรึกษากันอยู่ครับ
แฟนๆก็ลุ้นไงเราคู่เราพร้อมเออมันจะเป็นไปได้ไหมยังไง
มีคนสร้างแฟนเพจแล้วเป็นแบบธันวาเชียร์จิ้น
ซี ที ซี ที ครับก็คือตัวตัวผมเองก็ได้ได้ได้ทราบข่าวเหมือนกันนะเพราะว่าเอ่อมีกระแสมาแรงเหมือนกันเพราะว่าเอ่อมีแต่คนแบบจิ้นนอกจออะไรเงี้ยคือแบบบางทีเราเราเล่นละครแล้วแบบคือคนดูเขาเขินอะไรเงี้ยฮะคือ <coughs> ล่าสุดมันมันเป็นงานที่ขอนแก่นฮะคือผมไปไปร้องเพลงกับพี่เชียร์แล้ว แล้วก่อนที่จะขึ้นเวทีอะไรเงี้ยเราเราผมกับพี่เชียร์ก็ซ้อมกันอะไรเงี้ยแล้วผู้จัดการพี่เชียร์ก็เลยบอกก็ก็เลยมองพวกเราสองคนแล้วบอกบอกว่าเออเราเข้าใจแล้วว่าเอ่อทำไมทำไมแฟนๆถึงจิ้นกัน
อืมเรา
คือ พอเขาดูแล้วเขาเขินก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ สนิทสนมกันมากเลยใช่ไหมคะ แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์บ้างไหม
คือเรื่องสนิทสนมคือเราเราเข้าใจกันมากกว่าฮะคือแบบเรามีอะไรแล้วเราคุยกันเราปรึกษากัน คือตัวพี่เชียร์เองเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่แบบเอ่อก็ถือว่าเป็นพี่ในวงการที่สนิทที่สุดแล้ว
จริง ๆ เราโอเค จริง ๆ เราโอเคไหมกับสาวที่โตกว่า ถ้าจะต้องคบหาอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวผมไม่ได้วางไม่ได้วางเรื่องอายุเป็นเงื่อนไขในการแบบจะมีแฟนหรือว่าอะไร
อืม
อะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องเรื่องโตกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
มีคนมาพี่เชียร์เล่นกับใครไม่
ว่าล่าสุดแฟนคลับเหมือนแบบตั้งจัดเอาดวงเรากับเชียร์ไปดูให้หมอดูดู
ขนาดนั้นเลยครับ
แล้วคือเหมือนแบบหนังสือลงว่าดวงของเรามันเหมือนสมพงษ์กันด้วยรู้สึกไงบ้าง
เอ่อเรื่องนี้ก็ตัวตัวผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ามีการทำอะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่าคือคือก็โอเคครับถ้าคือผมผมจะรู้สึกคนอื่นก็รู้สึกดีมากกว่า
แต่ในหนังสือมันเขียนว่าเหมือนแบบดวงเราสมพงษ์ที่จะเป็นเนื้อคู่กันได้เลยนี้
ก็เนื้อคู่เลย
เออ
ก็ดีใจครับ
เออดูเราเขินนะ
มีโอกาส แล้วตัวจริงมีคนที่คุยอยู่แล้วหรือยังคะ
ก็ดีใจ ก็สำหรับตอนนี้ก็ยังไม่มีฮะก็ยังคุยกันเรื่อยๆอยู่ก็ก็มีแต่พี่ๆก็มีแต่เพื่อนๆในในในวัยเรียนนี่แหละฮะ
มีหรือยัง
คนพิเศษก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ
อืม
พี่เชียร์ถือว่าพิเศษหรือยังคะ
ย้อนกลับมาเรื่องดวงนิดนึงค่ะ เราเป็นคนเชื่อเรื่องดวงหรืออะไรบ้าง
ย้อนกลับมาเรื่องดวง ตัวผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรครับก็ก็เชื่อฮะก็ก็เป็นเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า
อืม
ก็ไม่ก็ไม่ลบหลู่อะไรเงี้ย
อืม
มีเรื่องทำนองนี้บ่อยไหมคะที่แฟนคลับเอาดวงเราไปดูอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อยากเขินสิเขินอะไร
ไม่สอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะก็ก็ถ้าดวงแบบดวงสมพงษ์กับคนอื่นก็ก็คงจะดีกว่าไม่ไม่เข้ากับคนอื่นอะไรเงี้ย
พอมาเป็นพี่เชียร์แล้วเป็นไงบ้างคะที่ดวงสมพงษ์กัน
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบเออคนคนเขาเขาเขาอยากให้แบบเราเป็นเป็นเป็นคู่กันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือตัวตัวเราเองแล้วแบบเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือเราร่วมงานกันมาบ่อยแล้วแบบเวลาเราคุยกันแล้วมัน เรารู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันอะไรเงี้ยฮะพอทำงานด้วยกันแล้วเข้าใจกันอะไรเงี้ย
แฟนคลับก็มองว่า พี่เชียร์เล่นกับใครไม่จิ้นแล้วต้องเล่นกับธันวาเท่านั้นนี้
ขนาดนั้นเลยครับก็ ก็ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็แบบอืมเจองานแตกต่างกันอะไรเงี้ยอย่างอย่างอย่างเช่นวันนี้ผมก็มา เอ่อมามามาประกบกับพี่แพรอะไรเงี้ยก็อยากก็อยากให้มองว่า เป็นเป็นการทำงานที่แบบเอ่อร่วมกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับผมไม่อยากให้มองว่าแบบต้องเล่นกับผมคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
จริงๆทางทางเชียร์เขามีท่าทีอะไรที่เรารู้สึกไหมว่าเอ้ยก็ก็ดูแบบอะไรกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง ก็พี่เชียร์ก็ <laughs> ทางพี่เชียร์เขาก็แบบก็เป็นก็เป็นเพื่อนผู้หญิงในวงการที่แบบผมผมสนิทที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็มีอะไรก็คุยกันก็ล่าสุดก็แบบ
อืม
เชียร์เชียร์ทีมฟุตบอลเดียวกันอะไรเงี้ยก็แบบ
อือหือทุกอย่างดูมันไปทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่ดูมันไปด้วยกันได้
เออ
ดูมันราบรื่นไปในแนวเดียวกัน
ไม่น่าไม่น่าเล่าให้ฟังเลย ก็นั่นแหละฮะก็มีอะไรก็คุยกันก็ปรึกษากันเพราะว่าก็มีเขาคนเดียวที่แบบสนิทสนิทอะไรเงี้ยสนิทที่สุดในวงการแล้ว
พิเศษที่สุดด้วย
เรียกว่าตรงสเปคไหมคือคือผมเป็นคนที่ชอบคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วคือเขาเขาเป็นคนที่แบบรู้สึกยังไงก็ก็พูดออกมาอย่างนั้นผมก็รู้สึกว่าเออเขาจริงใจดีอะไรเงี้ยก็
หรือว่าเป็นเพราะเราแบบไม่อยากคิดมากไปกว่านี้เพราะว่าเรามีสาวมหาลัยอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
อืม
มีคงนิเทศอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
คือตัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า ฮอตอะไรขนาดนั้นก็แบบเออก็ก็มีคุยคุยบ้างแต่ว่า ถ้าบอกว่าไม่ได้คุยก็มันก็คงไม่จริงอะนะฮะก็ก็มีคุยคุยบ้างแต่ว่าก็เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละครับก็เป็นเพื่อนๆที่แบบเรียนด้วยกันเพื่อนๆที่แบบศึกษากันส่วนเรื่องอนาคตก็ต้องรอดู
อืม
อันนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้เราแบบเชียร์กับไม่ลุ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กันไปก่อนนะครับ
เพราะสาวมหาลัยคนนี้หรือเปล่า
ลุ้นลุ้นเป็นอะไรครับ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นฮะก็คือคือตัวผมก็ไม่ยังไม่ถึงเวลาที่แบบว่าจะพร้อมที่จะมีแฟนอะไรเป็นตัวเป็นตนเพราะว่าตัวผมเองก็ยังแบบ
ลุ้นเป็นแฟน
ยังเรียนอยู่นะฮะแล้วก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อยากจะทำสองอย่างนี้ให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยส่วนส่วนเรื่องแฟนส่วนเรื่องเรื่องอะไรก็ต้อง
อาจจะเป็น
ต้องก็ต้องรอดูกันต่อไป
เพราะว่ากลัวเรตติ้งตกหรือเปล่าคะ
คือผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นฮะคือคือเป็นคือเป็นเรื่องเอ่อเรื่องเรตติ้งมันมันมันอยู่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 กับจังหวะมากกว่าฮะเพราะว่า ตัวผมไม่ได้ไม่ได้ concern อะไรตรงนี้
ผู้จัดการห่วงด้วยหรือเปล่าคะอยากให้อยู่ไปก่อน
ผู้จัดการก็ไม่ไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นฮะก็ก็เป็นที่ปรึกษาอะไรกันก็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 ถามผู้จัดการตลอดครับ
อ่าฮะ
แต่ไม่บอกเรื่องส่วนตัว
<laughs> ก็มีบอกบ้างฮะก็ก็ต้องเล่าทุกเรื่องให้ให้ให้เขาฟังอะไรเงี้ยเผื่อเขาแก้ไขปัญหาได้ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่